สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำโบกันนะคะ โบสำหรับตกแต่งค่ะ น่ารักน่ารักค่ะ ทำง่ายๆค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะเหลือปลายไหมไว้เยอะนิดนึงนะคะ ยาวประมาณนี้ค่ะ ขึ้นโซ่ 5ค่ะ เชื่อมต่อกับหลักแรกเลยค่ะ ขึ้นโซ่5ค่ะ พันหัวเข็ม3ครั้ง จิ้มเข็มลงไปในช่อง ควักไหมขึ้นมา แล้วก็ปลดทีละ2ค่ะ พันหัวเข็ม3ครั้ง จิ้มเข็มลงไป ควักไหมขึ้นมา ปลดทีละ2เราจะทำแบบนี้ให้ได้ทั้งหมด7หลักนะคะ พันหัวเข็ม3ครั้ง จิ้มเข็มลงไป ควักไหมขึ้นมา และปลดทีละ2ได้6หลักแล้ว หลักที่7เราทำโซ่5ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5และเราจิ้มลงไปในช่องนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็รวบเลยค่ะ รูดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำโซ่5ค่ะ พันหัวเข็ม3ครั้ง จิ้มเข็มลงไปในช่อง ควักไหมขึ้นมา ปลดทีละ2พันหัวเข็ม3ครั้ง จิ้มเข็มลงไป ควักไหมขึ้นมา ปลดทีละ2 พอได้6หลักแล้ว หลักที่7เราทำโซ่5ค่ะ สอดเข็มลงไปควักไหมขึ้นมา และเราดึงผ่านเลยค่ะ พอขึ้นมาแบบนี้แล้วเราจะจิ้มเข็มลงไปในช่องโซ่ตรงนี้นะคะ ควักไหมขึ้นมา แบบนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็น4โซ่นะคะ จิ้มเข็มลงไปควักขึ้นมา แบบนี้นะคะ พอหลักที่4หลักที่4เราจะทำลง2ครั้งนะคะ 1 2ต่อไป1ครั้งค่ะ เราจิ้มเข็ม จิ้มไหมแค่ตรงด้านหลังนะคะ 1ครั้ง เราทำทีละ1ไปเลยค่ะ 5หลักนะคะ จิ้มตรงข้างหลังโซ่เนี่ยค่ะ พอทำ5หลักตรงนี้แล้ว หลักของโซ่หลักแรกเราก็ต้องทำ2ลง2ครั้งนะคะ เพื่อที่จะขยายไม่ให้มัน เพื่อที่จะขยายให้มันดูโค้งๆหน่อยอะค่ะ ไม่ให้มันงุ้มเข้าแบบนี้เกินไปนะคะ ต่อไปก็1ค่ะ 1ค่ะ ไล่ลงมาเป็น4หลักนะคะ พอได้แบบนี้แล้ว เราก็จิ้มไหมลงไปจิ้มเข็มลงไปในช่องตรงนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ลงไปขึ้นมาและเราก็ดึงผ่านเลยค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ พอดึงผ่านแล้วเราก็เหมือนเดิมค่ะ จิ้มเข็มลงไปใน หัวโซ่นี้เลย 4ครั้งค่ะ 4โซ่นะคะ พอโซ่ที่4พอหัวโซ่ที่4นี้เราก็ทำ2เหมือนเดิมค่ะลงไปในช่องเดิมนะคะ โซ่ต่อไปโซ่หลักนี้ก็1ค่ะ และ1ค่ะ5ครั้งค่ะ ครั้งที่3ครั้งที่4ตามหัวหลักนี้เลยนะคะ พอได้หัวหลักสุดท้ายแล้วและโซ่แรกเราก็ทำ2ค่ะทำลงไปในช่องเดียวนี้2นะคะ1ครั้ง2ครั้ง ต่อไปก็1ค่ะ เราจะทำ2แค่ตรงมุมนะคะตรงมุมหัวโซ่ อีกโซ่หนึ่งค่ะ พอได้แบบนี้แล้ว เราก็ลงมาในช่องนี้ค่ะ ควักไหมขึ้นมา ก็แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ทำโซ่10ครั้งค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พันหัวเข็ม1ครั้งเรานับลงมา1 2จิ้มเข็มลงไปค่ะ ขึ้นมาแบบนี้แล้วรวบเลยค่ะ แล้วพันหัวเข็มและ ช่องถัดไปค่ะ พันหัวเข็ม ทำไปจนครบโซ่นี้เลยค่ะ ครั้งสุดท้ายทั้งหมดจะได้8หลักนะคะ พอได้แบบนี้แล้ว เราจะใช้ตัวนี้พาด อ้อมไปด้านหลังค่ะ ดึงเขาได้เลยค่ะไม่เป็นไร พออ้อมมาด้านหลังแล้วนะคะ อ้อมมาด้านหลังแบบนี้นะ แล้วเราก็จิ้มเข็มลงไปในช่องแรกเนี่ยเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ช่องแรกของเขาเลย แล้วก็ควักไหมขึ้นมา ควักไหมขึ้นมา แล้วก็ลูดผ่านแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่งปิดค่ะ ตัดไหม พอเราตัดไหมแล้วนะคะ <coughs> พอเราตัดไหมแล้วนะคะ เราสามารถปรับเขาดึงเขา จัดเขาอะค่ะ จัดให้ได้รูป เนี่ยค่ะ ด้านหลังนะคะ เราก็ดึงมาให้ไหมตรงกัน แล้วเราก็มัดค่ะ มัดสองรอบ เพื่อที่จะให้เขาแน่นอยู่ตรงนี้ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้โบน่ารักน่ารักแล้ว แล้วก็มาจัดค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ แล้วก็น่ารักด้วยนะ ค่ะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ